ดีครับ วันนี้ก็มา รีวิวห้องทำงาน หรือห้อง Tiny House ผมอีกสักวันนะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็อย่างนี้แหละครับ อันนี้ชุดแคมปิ้งนะครับ อ่าแล้วก็พอเข้ามาแล้วก็จะ เห็นภาพห้องทั้งหมดนะครับ ที่เริ่มจัดเป็นเข้ารูปเข้าร่างหรือว่าเริ่มเลอะเทอะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ไปเอาโต๊ะมานะครับ เพราะฉะนั้นชุดทำอาหารตรงนี้เลยครับ เป็นอาหารเบาๆนะครับ เป็นอาหารสไตล์ยุโรป เพราะฉะนั้นจะไม่รกเลอะเทอะกลิ่นเกลิ่นไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะมี อันนี้คือกาต้มกาแฟ อันนี้คือเตาปิกนิก อันนี้ก็คือไมโครเวฟ อันนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดของ อะไรนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ของ Electrolux นะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นเตาต้มกาแฟนะครับของพันไทย ซึ่งใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วก็ข้างบนนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อย่างที่เคยเรียนเพราะห้องนี้เป็นห้องอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน ซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้งานระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่นี่นะครับ เพราะว่าจะไปห้อง เวิร์กช็อปไม่ได้ ตรงนั้นขี้ฝุ่นเยอะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานผม ก็จะรกเลอะเทอะอย่างที่เห็น <laughs> นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือชุดกาแฟ คือเครื่องกาแฟชากาแฟ ทุกอย่างจะรวมอยู่ที่นี่ครับ อันนู้นที่เห็นไกลๆไปนั่นก็จะเป็นชุดแคมปิ้งนะครับ อันนี้ก็ตกแต่งนิดหน่อย ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดใน Tiny House นะครับ แล้วก็นี่น้ำท่าก็เอามาใส่ไว้นะครับ ก็ไข่เคยเอามาใส่เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ก็คือทานอาหารสไตล์ฝรั่งห้องนี้จะได้ ไม่มีควันมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น กาไม่ใช่กาครับ เป็นเครื่องต้มกาแฟ เป็นแบบ ใช้แคปซูลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแคปซูลนะครับ ครับผมแคปซูลก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วใส่เข้าไปในเครื่อง แล้วก็ แป๊บนะครับ แล้วก็มีแก้วมารองรับอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนน้ำก็จะใส่ที่ด้านหลังนี่ครับ อ่าเนี่ยครับ แล้วที่มาวางตรงนี้เพราะว่าปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องสำหรับทำแซนด์วิชสักครู่นะครับอ่าเปิดให้ชมเลยครับ เป็นเครื่องทำแซนด์วิช เนี่ยครับก็คือห้องทำงานของผมที่ถ่ายให้ชมวันนี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย รุ่นน้องนะครับ ท่านเสท่านก็ติดต่อไม่ไม่ใช่ติดต่อท่านก็บอกว่าเออพี่ผมติดตั้งโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ ตัวเปลี่ยนมิเตอร์ด้วยหรือไม่ใช่เปลี่ยนเพิ่มมิเตอร์เป็น ที โอ ยู ด้วยเพื่อใช้ในเวลากลางคืน ผมก็เลยบอกว่าการใช้ ที โอ ยู นั้นเนี่ยต้องคำนวณให้ดี ถ้าเราใช้ไฟกลางวันมากกว่ากลางคืนแล้วเราไปใช้ระบบ ที โอ ยู อันนั้นค่าไฟจะสูงขึ้นนะครับกว่าใช้มิเตอร์ปกติแต่ถ้ากลางวันเราใช้ไฟน้อยกว่าในเวลากลางคืนอันนั้นเนี่ย มันจะคุ้มมากเพราะฉะนั้นที่ผมมาถ่ายให้ดูวันนี้คืออุปกรณ์พวกนี้ครับในห้องนี้ทั้งหมดเลยที่ท่านเห็นเนี่ย ผมใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ เห็นไหมครับนั่นหมายความว่าในเวลากลางวันผมแทบไม่ได้ใช้ไฟเลย เพราะถ้าเกิดผมเปลี่ยนมิเตอร์เป็น ที โอ ยู ผมจะคุ้มมากเพราะผมจะใช้ไฟในเวลากลางคืนอันนี้คือการบริหารจัดการ นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยนะครับอะไรก็ตามที่ใช้ใช้ไฟเนี่ยครับเราควรจะใช้ไฟในเวลากลางวันจากโซลาร์เซลล์นะครับส่วนในกลางคืนเราใช้ไฟบ้านอย่างนั้นเนี่ยเราใช้ มิเตอร์แบบ ที โอ ยู เราจะคุ้มมากครับ ก็ถ่ายมาให้ชมนะครับหลังจากที่ ห้องนี้เมื่อก่อนรกเลอะเทอะเพราะเป็นห้องเก็บของแล้วผมก็ย้ายห้องทำงานมาที่นี่ แล้วผมไปที่ไหนก็ไม่ค่อยชอบลุกไปลุกมาครับก็เลยเอาอุปกรณ์ที่สำหรับทานอาหารอาหารมาไว้ด้วยเลยนะครับแต่เป็นอาหารสไตล์ยุโรปเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีกลิ่นไม่ไม่มีกลิ่นก็มีอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนอาหารไทยเช่นไม่ได้มาแกงมานี้ในในนี้ไม่ได้มาผัดอะไรในนี้ไม่ใช่นะครับก็ทำอย่างที่เห็นครับก็ถ่ายกันแม่ชมนะครับแล้วก็สอดแทรกด้วยการใช้ระบบโซลาร์เซลล์ให้คุ้มค่านะครับเดือนนี้ค่าไฟผมเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าบาท ผมติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยถ้าไม่ติดตั้งในค่าไฟผมประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน หน้าร้อนนี่ปาเข้าไป สองหมื่น ครับ แต่พอติดโซลาร์เซลล์เข้าไปแล้วเนี่ยค่าไฟเหลือพันกว่าบาทนะครับผมติดแบบ off grid เลยนะครับคือไม่ไปยุ่งกับสายไฟไฟฟ้าเขาทั้งนั้นนะครับแบบอังกฤษจะเห็นว่ามี แบตเตอรี่แบตเตอรี่เรียบร้อยทุกอย่างนะครับทั้งหมดผมมีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดรวมแล้วก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นค่าไฟจากหมื่นกว่าบาทถ้าผมใช้แบบแบบอยากจะใช้ก็ใช้เนี่ยเดือนประมาณพันกว่าบาท ประมาณพันสองพันสามพันห้าไปเกินนี้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมบริหารจัดการเช่นผมซักผ้าเฉพาะเวลากลางคืนไม่เออเออซักผ้าเฉพาะในเวลากลางวันหุงข้าวหรือทำอาหารในเวลากลางวันคืออะไรก็ตามที่ใช้ไฟเนี่ย ผมใช้ในเวลากลางวันทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วผมใช้กลางคืนแค่แอร์กับแสงสว่าง อันนั้นค่าไฟผมลดลงมาก เพราะฉะนั้นผมเทียบไปเห็นเลยว่าวันเดือนเดือนอย่างเดือนสิงหาเนี่ย ผมไม่ได้บริหารจัดการอะไรค่าไฟปาไปพันกว่าบาท ผมลองดูปล่อยปีนี้นะครับ ลองดูว่าปล่อยฟรีจะเป็นยังไง แต่พอผมบริหารจัดการจากพันกว่าบาทก็เหลือห้าร้อยบาท แล้วพอจะบริหารจัดการให้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้เดือนนี้เหลือสามร้อยกว่าบาท การติดโซลาร์เซลล์จะคุ้มหรือไม่คุ้มก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วค่าไฟจะลดนะครับ ก็ เอามาให้ชมกันประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ